เออ เป็นสเตนที่ขี้งกมากเลย
ไอ้ปืนกลที่อยู่ในธงนี่ผมหาไม่เจอได้ยินแค่เสียงเนี่ย
มันอยู่ชั้นสองผมยิงเอาผมผมยิงไอ้นี่ไปใส่มันอยู่
ผมยิงโดนอยู่
จ้าขอมาขอมาบาโวหน่อย
ดาวดาว ตายคู่ครับตายคู่ผมยิงมันนัด
เจอเจอศัตรู
อ๋อคุณก็เป็นหัวหน้า squad อยู่แล้วนี่
ป่าเขาขอ mark ระยะเฉย
เราไป market ดีกว่าวะ
อ๋อ
น่าจะขึ้น
ออกสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อย
ทำแหบ
ครับ
ถอนหมดแล้วตรงในธงนะถอนแล้วนะ
โอ้มีเออผมเจอ logi ตรงตรงนี้ครับแถวมู mark HAB แต่ผมทำอะไรไม่ได้นะผมปืน
ตั้งแห่งเนี่ย
ปืนผม firepower ไม่พอผมเป็น Mosin
mark เลยจ้ะ
ตรง mark ตาเนี่ยครับ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
กปี
รับทราบ
มีมี movement
เต็มหน้ากันถ้าล่วงถ้ามึงถ้ามึงรอดมึงก็ไม่ใช่คนละ
มีการเคลื่อนไหวอยู่ใน mark โล logi อยู่ครับเดินเพ่นพ่านกันเยอะเลย
รับทราบฮะ มีมีตัวมีตัวประชิดแหบแหบด้านบน C สี่ห้านั่นนะครับผม
ใช่ครับมันน่าจะเดินขึ้นมาจากข้างล่าง
โอ้มีตัวประชิดตัวประชิด
โอ้ยไม่ทัน
ประชิดแหบไหนครับ
แหบ C สี่ห้าครับผม
แหบแหบโดนตีแล้ว เออบนเขาที่มี move mark marksman นะครับมีเอ่อ มีคนยิงมานะ
กับเปียบ
ดาว
ไม่เห็นเลยครับ
เออผมอยู่ตรง move ตำแหน่ง mark marksman ฝ่าย Aussie นะ
อ๋อผมเห็นละ
ผมอ้อมยิงมัน
มันกลับไปละกลับไปละ
รถเอ็มแลบมันจะเข้าไปนะ ลุงเบน ระวังครับ
คุณแฮปอยู่
เข้าจาก เข้าจากด้านขวาลุงเบนนะ
โอ้ปืนสั้นไม่ตายว่ะ
กำลังไปเติม
ผมคุณแฮปอยู่อ่ะเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ย ไอโกโยต้าไอโกโยต้าของของของอัพกันเนี่ยมันมันขับยากจังวะ
Marksman down marksman down เอามีดแทงตูดมันเมื่อกี้
อย่าอายเลยอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
ไอโดนอะอายเลยอ่ะ
คุณไม้มา mark ตรงอันนี้ให้ผมหน่อย
ไหนครับ
ดีสามหนึ่งหก
ได้ได้
รถมอไซค์จอดไหม
เอ้ยเสียงมอต้าป่ะ
ดีใช่ไหม
มีมอต้าใช่ไหม
ดี
หัวโค้ง
ดีเด็ก
หัวโค้งแล้วจะมีหลืบเข้าไปหน่อยหนึ่งอะ
ไหนวะ
ใช่
ถนนที่มันตัดเข้าไปอะ นิดเดียว
ดีสามหนึ่งเก้าบนตรงหัวโค้งเลยครับ
ใช่ใช่ตรงนี้หรือเปล่าครับ
ขวา
ใช่ใช่เลยเข้าไปหน่อยหนึ่งเลยขวาเข้าไปหน่อยหนึ่งมันจะมีจะมีสุดจะมีสุดนะ สุดถนนเส้นเล็กๆที่ที่มันไม่ใช่ถนนครับเป็นเป็น
ใช่นี่หรือเปล่า
เออเออตรงมุมไม้นั่นแหละตรงนั้นแหละ
นั่นแหละใช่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 ให้จ่า mark หน่อยครับผมจะยิงมอเตอร์ มันไม่มีลูกขึ้นมาแล้ว
หนึ่งหนึ่งกำลังขึ้นแหบครับหนึ่งกำลังขึ้นแหบ
โรจิเข้ามาเลยครับผม marksman มันตายแล้ว
โอเค
กระทงโดนแล้วนะ
ธง
อันนี้เราขุดหนีเหรอ เรดิโอเราโด
ตรง
รับทราบรับทราบ เจอแล้วเจอแล้วเจอทหารอยู่
เครียดแล้ว
กำลังยิงนะ
ตรงตรงตรงข้างผมเลยมีรถ
ดาวดาววิทยุเคลียร์
ห้าสิบครับ
ได้แล้วผมไม่เคลียร์
เป็นเอ่อไอไอที่ขุดวิทยุเป็น buddy ของ marksman
เดี๋ยวผมผม
มี buddy ด้วยวะ
ใช่มันตายแล้ว เดี๋ยว
คุณพาเห็นเห็นตรงผมไหมมันมีจะมีรถอยู่นะรถ เอ็ม แล็บ มันอะ
กดดีขึ้น
ช่วยด้วย market มีผมอยู่คนเดียว
หนึ่งกำลังไปช่วย
ลงไม่ได้เลยไม่ใช่หรอก
ทางเหนือของ market มี shot fire อย่างหนักเลยครับ
ทราบ
แจ้งครับผม market มีทหารราบสามนายแต่ down แล้วหนึ่งมันยึดไม่ได้แล้ว
ตอนนี้นะผมหาทำเลให้อยู่
เอ้าตาลิบันมีมีไอ้แท่งมีไอ้แท่งระเบิดมีไอ้แท่งหันษาแล้วเหรอ
ใช่ครับมันเพิ่มเข้ามา เหลือเหลือทหารราบนายหนึ่งใน market นะหรือไม่ก็สองคน
เป็น เอ็ม จี เป็นเป็น Heavy เอ็ม จี หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
เป็นปืนกลครับ Assault Rifle ดาวสอง ผมดักยิงมันด้วย Mosin
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยหลบไหนวะ
ไอ้เหี้ยปืนโคตรโบราณเลย แต่ แต่คนแม่งชอบใช้กัน
ย้อนรอยเมื่อคุณอยากเล่น Postscriptum แต่เกมมันไม่มีคนเล่น
โอ้โหทุกวันนี้ผมยังไม่เล่นอยู่ ผมผมคิดถึงกินไอสงครามโลกครั้งที่สองอะ ตั้งแนวป้องกันตรง F F สามได้ไหมตรงธงสามพอดีเลย
มาร์คแมนแล้วฮะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้
market
HAB สุดท้าย
ขอคนเข้ามายึดให้มัน full cap หน่อยอะ
กัปปี้กำลังไป
เออไม่ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์อาจมีคน ผมเดาแล้วแม่ง
โคตรแรง
อยู่ในนั้นน่าจะเยอะ
โคตรรุนแรง เยอะมากเยอะมากเยอะมากวิ่งเป็น
มันมันธงมันขึ้นเท่าไหร่อะ
มันมันเพิ่งขาวครับตอนนี้น่าจะได้สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
เอ่อคุณแคนเดมบอย เล่น command ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผม เอ่อวุ่นวายอยู่
เฮียเฮีย
เสียงเดินว่ะ
เจอละ
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาปืนใหญ่ลง HAB มัน HAB
ชาลีชาลีเป็น
บังคับวิทยุอ่ะ
กดตรงไหนก่อน
แต่ไม่รู้ตายนะ
เอ่อ
โอ้โหทำไมยิงดาวคนลอยเลย
ผมวุ่นวายว่ะเดี๋ยว
ทราบทราบรอได้
เอาปืนใหญ่ยิงมันก็หลบไม่ทัน
ทางหนึ่ง
จริง เป็นแบบ mortar นะไม่ใช่ artillery แบบนั้น
เฮ้ย mortar ใครอ่ะ
ของเราแล้วกันอะ
เฮ้ยมันตกข้างผมเลย
เฮ้ยของเราดีกว่า
ของเราของเราใครทราบ
mortar มันตกตรงรถเอ่อรถหนึ่งสี่อ่ะ
โอ้ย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 บอกให้เขาหยุดยิงก่อน
ชาลีอย่างเยอะชาลีชาลีอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เสียแล้วเสีย
เสียละ โอ้ยเหี้ยแม่งโดนแกนเนตใส่
ทำไมบ้านหน้าอีกตัวนึง
ทราบครับ วุ่นวายมาก
ชาลีกดชาลีกดผมอยู่
รับทราบครับหลอกล่อหน่อยนะเดี๋ยว ผมจะไปสแปมระเบิดใส่หลังมันถ้าถ้าเป็นไปได้ ชิบหายว่ะมันมีคนดู
หน้าปืนจะตัดหน้าปืน
มีมีข่าวร้ายครับมีคนดูหลัง มันน่าจะยากอยู่อะ มันหันมามอง
marksman marksman มัน backup ให้อยู่อ่ะ
ใช่ใช่ อ๋อไอคนมองหลังมัน เอ เอฟ เค นี่หว่า
ดีว่ะ
ตกใจหมด
รอก่อนกำลังไปเสริม
จ่ามาร์คชาลีหน่อยครับชาลีหน่อยครับจ่ามาร์คชาลีให้ผมหน่อย
ทราบทราบ
ไม่มีกระสุนไม่มีกระสุน
โอ้ย ไอ้เหี้ยเป็นแหบมันเลยดิวะ
ไอ้เผาดีครับเผาดีครับเม็ดนึง
ศัตรูศัตรู mark ตาศัตรู mark ตาผม ตอนนี้ตอนนี้หนึ่งตัว
ครับครับจ่าครับจ่าครับแม่งนะครับขอ mark ชาลีหน่อยจะเอา mortar จะเอา mortar ลงหัวมัน
พอมีใครรู้อะไรไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมู่สองอ่ะเขาตายยกทีมเลย
ชื่อชื่ออะไรนะ
อยู่ตรงชาลีเลยชาลีเลย
ข่าวร้ายครับหมู่สอง
เห็นไหมชาเห็นไหมชาลีไหม โอเคขอบคุณครับ
วางวางให้แล้วครับวางให้
กี่เมตรแล้วนะ
ตำแหน่งรถรถโตโยต้าหมู่สองมี
กี่เมตรแล้วนะ สองร้อยสามสิบใช่ไหม
โตโยต้าเหรอนึกว่าว่าเป็น เอ็ม แลบ ของอเมริกาสิ
หมอหมออยู่หน้าหมออยู่หน้าหมอตรงไปเลยตรงไปเลยเอาหมอโดนแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยที่ผายแล้ว มันจะลง artillery ใส่นั่นน่ะเขาหาหาบ้านอยู่เลย
Ticket มันน่าจะใกล้หมดบ้างนะ
ทำไม Mosin ยิงใกล้ๆไม่ตายเลย Mosin ต้องยิงแบบร้อยเมตรขึ้นไปถึงจะตาย
เอออันนี้ผมก็สงสัยนะบางที
ผมไม่ไหวแล้วผมจะไปเอาผมจะเอาผมจะไปเอารถเอาปเตอร์กระสุน
เดี๋ยวระยะเดียววะมันก็ยิงเต็มเบ้าหน้าเลยแบบเลือดสาดอ่ะตาย นอน นอนหันหน้าให้ยิงเข้าไปเลือด
ตาลำบันไฟไผ่มันแม่งเลย
สวย เนี่ยงง
ผมขอมาก่อนผมเจอของดีผมเจอของ
เออแจ้งครับผมตรงนี้น่าจะเป็นแหบมันนะ
ขอขอมาโอ้นะครับผมเจอแหบประตูด่วนเลย
ใครนะขอขอขอมาเลย
เออตอโต้ครับตอโต้
ได้ครับได้เรียบร้อยแล้ว
ด่วนเลยครับ
ตายขอเครถหน่อย
ไปเลยครับไปเลย
ต้อง mortar ลงแถบมันอ่ะ
ผมเอาแล้วผมเอาแล้ว
หายแล้วไม่มีใครกันล่างด้วย
ตรงตรงบาโวนี่มีแฮปใช่ไหม
คิด
ใช่ครับมีแฮปมีแฮป
ว่า ใช่ใช่ใช่
เออใครใครตายไปเอาแฮปมันก่อนใครตายมาเกิดแฮปล่างไปเอามันก่อน แฮปนั้นคนเยอะ
แจ้งครับผมโดนเห็นว่ะ
ผมล่อมันเอง
ใช่ใช่ผมโดนเห็นว่าผมต้องหนีแล้ว
คุณพระตรงผมตรงผมมีนะตรงที่ผมตายตรงหน้าคุณพระ
ได้ได้
มีตัวตัวนอนอยู่
มัน full auto ยิงใส่พุ่มหญ้าที่ผมอยู่แม่ง มันไม่รู้ว่าผมหนีมาไกลแล้ว
ลมหนึ่ง
เดี๋ยวคุณพระรอผมแป๊บนึง
จะเอา mortar ลงได้ไหมลงได้ไหมชาลีเป็นเรดิโอเลยครับ accurate เลย accurate เลยเห็นอยู่ผมเห็นอยู่
ก๊อปปี้
เฮ้ยบอกรถ เอ เอ ขับหนีโอ้โหเขาขับเข้ามาอย่างนั้นเลย
เขาเป็นฝรั่งเขาเป็นฝรั่งไม่คุยกับผม
ขึ้นมาละ
ช้า
ปืน ช้ามาก ปืนช้ามาก
ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆคนนี้
ผมคุ้มกันรถเขาอยู่
ผมจะตายเพราะเพราะ mark นี่แหละ
เหนื่อยเล่นตอนนี้โคตรเหนื่อย แม่ง ยิงก็ยากยากทุกอย่าง ช้าช้า
ทหารราบมันอ้อมรถล้อมรถเอเอ เขาขับไปให้
ขับเข้าไป โอ้โอ้โอ้
ชิบหายแล้วผมผมติดว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แจ้งครับผมเจอแฮป เอ่อมีคน mark ให้แล้ว mark Charlie
เฮ้ย
อย่าลืมตรงอขาดนะทุกคน เอ่อเอเราแตกครับ
อ้าวนั่นไงว่าแล้ว มันต้องโดน
เขาวิ่งไปให้ เฉย
อย่าไปพบกับอันอย่าไปพบกับพระพระอัลเลาะห์ไวๆไง
ผม mark radio ไม่มีใครวิ่งเข้าไปเลย squad เนี่ย สนใจแต่อะไรกันไม่รู้
หิวคิว
หิวคิวอ่ะจะบอก squad สามเป็นคนเรดิโอหน่อยครับ มันก็เกิดไม่ได้ละ จ้าครับจ้าครับ บอก squad สามบอก squad สามเรดิโอเลย
ทราบทราบ
เอ่อ HAB ฝั่งนี้มันเกิดไม่ได้แล้ว แต่เราหาวิทยุไม่เจอ เออมันมันใกล้เกิดไม่ได้แล้ว
HAB HAB อยู่ตรงตรงตาชาลีหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่
ครับ accurate เลยครับ accurate เลยครับแม่แม่ครับเรดิโอครับเรดิโอครับเรดิโอ
อะเรดิโออยู่ตรงชาลี
ผมดัก HAB อยู่เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ใช่ครับ
เฮ้ยเสียงปืนใครวะน่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ squad สามไปขุดละ
ดาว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  reload reload
ขุดเพื่อนอยู่
ขุดออกได้ไหมอ่ะช่างมันเขาเขาขุดวิทยุอยู่อยู่ใช่ไหมคนข้างหลัง
ผมถามมัน
ใกล้ถึงความจริงละใกล้ถึงละ
แม่งดัก
ขุดอยู่ขุดอยู่ครับขุดอยู่
ดักยิงตรงนี้ได้ทั้งห้าหก
คุณพระด่านฟ้าที่เดิมตัวหนึ่งหมอบอยู่
แจ้งแจ้งครับเราเอาวิทยุลงได้ เอา HAB เอ่อลงได้แล้วตรง mark Charlie เก่า แต่ว่าธงอขาดโดนตีนะ ไม่มีคนถอยกลับไปกัน
ทราบผมกำลังไปผมกำลังไปตอนนี้ น่าจะเอาได้อยู่
ฟิลิปปินส์ก็เล่นสนุกกันนะเนี่ย
เดี๋ยวผมไปขับรถคุณกันดีกว่า ที่ไหนล่ะ
Radio over here. I found enemy radio. Got it.
Yeah.
Contact, contact, infantry. two hundred. two hundred, two hundred.
Where's your dad? I got him. I got him. I got one, I got one.
Nice, nice. I think there's more coming to, to get that video up. I think we have to hold it.
Wait, are you done? Are you done?
Now I'm on the second floor.
Oh, okay.
Oh my
Another one.
คุณการเป็นอะไรตาย
Bottom.
ตายเหรอ
I don't have A K forty-seven. My my only weapon is a Mosin Nagant.
บากมั่ง
ตกใจหมด
Use it, bro. Use it.
Yeah. Wait until he dig it. Oh my god, there's another footstep inside my building.
โดนแล้วธงต่อไปเรา
Hold second floor. Hold, hold, hold second floor.
Got him. Got him, I got him.
ฝั่งเราไม่เน้นกันนี่หว่าฝั่งเราเน้นยิงเลยด้วย
Got two.
Are you John Wick, bro?
I don't know, I got just got lucky, I think. They just gave up for like they lost the radio. Radio.
No, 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 my team is coming here.
Yep, I found somebody. I found something.
Help me.
Friendly, friendly, check your map, please. Ah, the radio is gone. I'm gonna patch you up. Oh, fuck.
ผมต้องหาตำแหน่ง
หลังสุด
รถจอดคุณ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 ต้องจอดรถก่อนนะเอายังเอายัง
ยังไง
ถ้าจอดรถบอกผมผมต้องหาตำแหน่งจอดของคุณก่อน
กระสุนมันหมดไอ้ปืนล็อกเก็ตอะ
โอเคไปติดครบละติดครบละ
โอเคจอดแล้วใช่ไหมครับ S สี่เจ็ดแปด
ดูดบุหรี่แป๊บได้ไหม
มันได้แค่สี่อ่ะ
S สามหนึ่งสอง
ตรงนั้นคุณเอ่อ
คุณจอดรถหรือยังผมต้องหาตำ
จอดละ
S สามหนึ่งสองโอเค
ติดติดแต่ผมติดแต่ตัวผม
เข้าเรื่อง
ให้ผมเจอแฮปตรงนี้หรือเปล่า
คุณเป็นเปลี่ยนตำแหน่ง เอฟ ห้าเก้าเจ็ด เอฟ ห้าเก้าเจ็ด
โอเคผมต้องหาตำแหน่งคุณ
เออผมเจอแฮปตรงนี้นะ
จะเอาแบบระเบิดทีแบบระเบิดเลยใช่ไหมแหลกแหลก
S สามหนึ่งสอง
ตรงไหนคุณไม้คุณไม้
ตรงตรงผมเนี่ยแหละมีวิทยุวางใกล้ๆด้วย
นี่บนหัวเลยไป
ตรงตรงใช่ไหม
ไม่ไม่ข้างตรงข้างๆตัวผมเลยครับคุณเพชรข้างผมเลย
มาร์คมาร์คดาบ F ห้าเจ็ดเก้า
เป็นไงบ้าง
ใช่ครับตรงนี้แหละ
ลาลูกแมวได้เลยไอ้พวกสวัส
สี่สี่จุดสองแล้วก็สามร้อยสามสิบสองจุดสี่
สี่จุดสอง
ครับ
มันได้แค่สี่ลูกเลย
สี่จุดสองจริงๆนะ
ครับสี่จุดสองแล้วก็สามเออสองร้อยสามสิบสอง
มันมันได้แค่สี่ลูกมัน
สี่จุดสองมันยิงต่ำมากเลยคุณเบนสี่จุดสอง
ก็คุณอยู่ใกล้ไงตำแหน่งมันใกล้มากนะมันกี่เมตรเองอ่ะสองร้อยเมตรอ่ะ
โอเค
เพราะมันเป็นมุมโค้งอ่ะ
เอาห่างก่อน
แบบอยู่ที่เดิมใช่ไหมอยู่ใกล้เกินความเร็วกระสุนก็สองวิเองค่ะ นับหนึ่งถึงสองกระสุนถึงเลย
โอเคไป
ตามไหมตามไหม เฮ้ยผมโดนคนหนึ่งว่ะ
เจอทหารราบเหรอตรงนั้นน่ะ
เจอ HAB
ใช่ใช่มันกำลังชุบเพื่อนมันประมาณ squad หนึ่งอ่ะ
โอ้
โอเค
ผมเจอศพกองกันเยอะเลยอ่ะ
ใช่ใช่
น่าจะโดนระเบิด
ได้ชุบไหมคุณเพชรเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนตรงนี้มันมี HAB อ่ะ มีวิทยุด้วยอ่ะ
แกนเอารถให้ผมหน่อย
ให้ผมเอากระสุนไปลงตรงไหนตรงซูเปอร์คอปเหรอตรงนี้
เป็นรถโลจิสติกทางเหนือนะ
ลงตรงนี้แนวหน้าเลยครับ
ได้ได้ได้
อ๋อเจอ HAB แล้วโอเคเจอ HAB แล้ว Four two and four three is there enemy HAB over there? ลุงเบนยิงไปตรงนั้นแหละนั่นแหละจุดนั้นแหละผมจะยิงไปหนักเลย
โอเคตรง HAB ใช่ไหม มันเป็นสามแยกพอดีตรงสามแยก
ก็ส่งเอาแต่กระสุนไปใช่ไหมเมื่อกี้ถูกต้องไหม
ใช่ใช่
โอเค
เหมือนมีทหารราบอยู่ตรงวงที่คุณวงไว้นะมันยิง จี แอล อยู่
อ๋อ
ได้ยินเสียงยิง จี แอล ยิงมาหาผมแล้ว
เบนไปตำแหน่งนั้นนั้นนะลุงเบน
โอเค คุณจะไปอยู่ตำแหน่งไหน ผมหาตำแหน่งคุณก่อนโอเค หาตำแหน่งคลาสสิก ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ช้าหน่อยนะ ตัวเลขเจ็ดจุดสี่ สองสามห้าจุดหก เจ็ดจุดสี่สองสามห้าจุดหก
ลุงเบนผมต่อไปผมขอเป็นตรงนี้ ตรงนี้เลย
บ้านตรงนั้น
โหเต็มเลย
เจ็ดจุดสามสองสองห้าหกจุดแปดเจ็ดจุดสามสองห้าหกจุดแปด
จุดสามสองห้าหกจุดแปดรับทราบ
มาร์คลูกดาบเต็มเลยนะพวกมัน
ถ้าจะเอาถ้าจะเอา mortar ลงกลางทุ่งก็ เจ็ดจุดหก สองห้าห้าจุดเก้า ครับ ตรง mark mortar เลย
จุดสามเพราะตำแหน่งผมก็เจ็ดจุดสามใช่ไหม
ตำแหน่งของคุณเป็น เจ็ดจุดสาม ครับ สองห้าหกจุดสอง
โอเคโอเค
ตรง HAB เลยนะ
ครับครับ ถัดมือ Uh, you you guys need to
Uh, there's a guy behind this building.
You guys need to wait for a drone about five minutes. โดนยิงผมโดนยิง ผมโดนยิง I got fire I got shot I got shot on, uh, on the left on the bridge.
นู่นแถว north west อะยิงมา อุ้ย
ตรงเสาเลยทางเสาเลย
ยานเกาะยานเกาะยานเกาะ
มันแค่เรา supply ก่อนครับเรา supply ก่อนจะระเบิดก็ไม่เป็นเรา supply ผมแค่เรา supply
กำลังจะระเบิด
Uh, we have enemy armor contact on enemy armor contact on my position.
ทหารราบมาใกล้แล้ว
HAB ตรงทางเอ่อทางทาง west accurate นะ
เอา engineer ว่างแล้ว engineer ว่างแล้วผมเปลี่ยนเป็น tandem ละ เกิดไปยิงยานเกาะ
Thank you bro thank you.
มันการโดนเหลือเท่าไหร่
โดนผม โดนเลยน่าจะสี่นาทีสามนาทีนี่แหละ
Beast, beast.